ซึ่งท่านทำหน้าที่เป็นผอ.ศูนย์สปอส หรือชื่อย่อๆว่าเป็นศูนย์ไซเบอร์ครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันนี้ ผมได้รับหมายให้มา ประชุมร่วมกับทางท่านผู้แทนจากสปป.ลาวครับท่านคำเพ็งครับ ซึ่งวันนี้เรามาได้พูดคุยกันเรื่องของปัญหาการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่ตั้งอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำบริเวณคิงโรมันนะครับ วันนี้เราได้ข้อสรุปหลักๆอยู่2เรื่องครับ เรื่องแรกคือ ทางสปป.ลาว จะไม่อนุญาตให้มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตั้งอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษอย่างเด็ดขาด หลังจากวันที่ 25 สิงหาแล้วเนี่ยถ้ายังพบว่ามีใครแอบไปตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับโดยเฉพาะ คนไทยที่ไปร่วมกับชาวต่างชาติเนี่ยจะมีการดำเนินคดี ตามกฎหมายของประเทศเราอย่างเด็ดขาดครับ อันนี้เป็นเรื่องแรกและผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับเป็นอย่างยิ่งครับที่จะได้เรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนคนไทยให้ทราบครับ ในส่วนที่2เนี่ยเพื่อให้มีการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง เราได้มีการพูดคุยกันว่าจะมีการ ไปศึกษาและกำหนดแนวทางในการตั้งคณะทำงานร่วมกัน เรียกว่าคณะทำงานปราบปราม แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ตามเขตแนวชายแดนระหว่างประเทศไทยกับลาว นะครับ ซึ่งผมเองในส่วนของฝั่งไทยเนี่ยผมได้มอบหมายให้กองบัญชาการไซเบอร์ร่วมกับตำรวจภูธรภาค 5 นะครับ ในการ ศึกษาและร่วมกันในการจัดตั้งคณะทำงานร่วมกันขึ้นมาระหว่างไทยกับลาวครับ ที่จะทำให้ปัญหาของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องและเด็ดขาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเรามีการพบว่ามีใครไปตั้งแก๊งที่นั่น มีการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษกับตำรวจ ก็จะมีการประสานผ่านคณะทำงานในการนำตัวคนร้ายเหล่านี้ถ้าเป็นคนไทยก็มาลงโทษที่เมืองไทย ถ้ามีหมายจับเป็นคนต่างชาติและมีหมายจับก็จะมาทางการลาวก็จะส่งตัวมาให้ ตำรวจไทยในการดำเนินคดีครับ